พัสดุที่สั่งไว้หายไปจากหน้าบ้าน ทั้งที่ระบบแจ้งว่าส่งถึงแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าคงโดนขโมย แต่พอเปิดกล้องวงจรปิดดู ภาพที่เห็นกลับทำให้ขนลุกซู่ ไม่มีใครเดินเข้ามาใกล้หน้าบ้านเลย แม้แต่คนเดียว วันต่อมาได้ยินเสียงครวญครางแผ่วเบามาจากข้างนอก ตอนแรกคิดว่าหูฝาด แต่พอมันดังขึ้นเรื่อยๆ ก็ตัดสินใจเปิดประตูออกไป ไม่มีใคร มีแค่กล่องพัสดุที่หายไปวางอยู่ตรงนั้น ใครน่ะ ถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบรับ มีแค่เสียงครวญครางที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆ เปิดกล่องออก สิ่งที่อยู่ข้างในไม่ใช่ของที่สั่งไว้ แต่เป็นตุ๊กตาผ้าเก่าๆ หน้าตาหม่อมแหม่ม ตอนนั้นเองที่เสียงครวญครางดังขึ้นใกล้ๆหู ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบแผ่วเบา ฟังดูทรมาน หลังจากนั้นก็ไม่กล้าเฉียดเข้าไปใกล้กล่องพัสดุนั้นอีกเลย และทุกคืนยังคงได้ยินเสียงครวญครางแว่วมา ทำให้รู้ว่า บางครั้งสิ่งที่หายไปก็กลับมาพร้อมกับบางสิ่งที่เราไม่อยากได้